สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Honda Brio นะครับวันนี้จะมาติดกล้อง Wi-Fi T8 นะครับเป็นกล้องบันทึกได้ 24 ชั่วโมงนะ วันนั้นผมเจอวิธีเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนึง คืออยากจะบอกว่า ตอนแรกมันทำให้มันบันทึก 24 ชั่วโมงไม่ได้ตอนนี้มันเริ่มเห็นแล้วว่ามันทำยังไงได้บ้างเพิ่งจะมีเวลาได้เล่นนะ ก็มาเรามาแกะกล่องดูกันก่อนนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะ นี่นะครับในกล่องเขาจะมี เปิดออกมาก่อน นี่นะครับ ในกล่องเขาก็จะมีกล้องนะหน้าตาแบบนี้เลยติดตั้งง่าย ติดกาวอย่างเดียวแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกแปะหน้า ตัวกระจกนะเพื่อที่เราจะแปะกล้องแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ติดเท่าไหร่ส่วนมากผมจะติดเข้ากับฟิล์มกระจกไปเลย แล้วก็จะมีอันนี้เป็นชุดสายไฟ 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะติดแบบ 24 ชั่วโมงสั่งของในแอปส้มบอกพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะผมจะส่งเป็นปลั๊กที่เสียบที่จุดบุหรี่ให้นะครับมันจะได้เดินง่ายนะจริงๆแล้วเราต่อผ่านที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับถ้าสำหรับใครที่ไม่สันทัดวิธีการติดตั้งแบบนี้นะ โอเค เราให้ดูกันก่อน ชุดฟิวส์เนี่ยเขาจะมีเหลืองแดงแล้วก็ดำ ส่วนมากสีเหลืองมันจะเป็นไฟตรงนะครับเนี่ยที่ข้อเขาจะมีเขียนไว้เลยเนี่ย นี่ B บวก นะ B บวก นะ สายสีแดงเนี่ยเป็นสาย AC นะครับนี่ นะ แล้วก็สายดำลงกาว เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมจะเลือก ไฟตรงที่เป็นแอมป์15 แอมป์นะครับ เป็นฟิวส์15 แอมป์นะไฟตรงไฟบิดกุญแจ อันนี้ไฟตรงอันนี้ไฟบิดกุญแจเราจะเลือกที่เป็น15 แอมป์แล้วเราสามารถใส่อันนี้เข้าไปได้เลยนะแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆหรือว่าตัวฟิวส์ไม่ใช่แบบนี้เราอาจจะต้อง ต่อเข้ากับฟิวส์แท็บนะครับเดี๋ยวผมจะได้เข้าไปหาฟิวส์แท็บเดี๋ยวขอเข้าไปดูที่รถก่อนนะว่าเป็นแบบไหนนะมาเรามาดูนะครับว่าเราจะไปเสียบรูไหนกันนะบนรถนะ
ขอขอบคุณบริษัท CS Auto Parts นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะ เขาขายพวกเนี่ยเฟืองกระจกกลอนประตูนะครับ มอเตอร์ กระจกไฟฟ้านะครับ มอเตอร์กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะเนี่ยกิฟต์ต่างๆเนี่ยเขามีนะครับ สนใจอุปกรณ์นะครับ สามารถสอบถามเขาได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ด้านนี้ได้เลยครับ
คันนี้นะครับเป็น push start นะเห็นไหม อย่างที่บอกนะ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกก็กด1ครั้ง จะเป็น AC นะครับไฟหน้าปัดทำงานเห็นไหมกดอีก1ครั้งจะเป็น on เห็นไหมแล้วกดอีก1ครั้งก็จะดับ แต่ถ้าเราอยากสตาร์ทรถเราเหยียบเบรกแล้วกดเลยมันก็จะสตาร์ทเลยนะอ่ะฟิวส์เขาอยู่ตรงนี้ ฟิวส์เขาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ทีเนี้ย คู่มือมันไม่มีเลยมันไม่มีบอกส่วนมากมันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้คอพวงมาลัยมันจะมีบอกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ นี่เดี๋ยวขอ ดูคู่มือตัวเล่มรถก่อนนะครับว่า ควรจะใช้ฟิวส์ตัวไหนนะแต่ผมเล็งๆอยู่มี15แอมป์อยู่เนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะ เน้นที่ตัวฟิวส์15 แอมป์นะครับว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ไหม บางทีอ่ะถ้ามันเป็นฟิวส์กล่องฟิวส์เครื่องเงี้ยเราก็อย่าไปเปลี่ยนมันนะ เดี๋ยวผมจะเดินกล้องกันนะ เราถอดเสาอันนี้ออก นี่ครับดึงยางออกเสร็จแล้วเราก็ดันออกนี่ ชึบนะดูก่อนนี้มีแอร์แบ็กมีอะไรไหมไม่มีอ่ะ ดึงออกได้เลย โอ้ติดอะไรวะ แข็ง อ๋อติดกิ๊บตรงนี้ ปึ๊บ ออกแล้ว นะถอดเสาออกก็จะง่ายนะเพราะมันจะมีร่องให้เรายกอันเนี้ยมันเดินตรงนี้ยาก เดี๋ยวผมจะลอดสาย จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลย น่าจะง่ายกว่า นี่นะขึ้นมานี่แล้วนะเห็นไหมผมเอาลอดมาจากข้างล่าง ฟิวเนี่ย คือดูคู่มือแล้วคู่มือรถก็ไม่มีนะแล้วมันก็ไม่บอกด้วยว่าเลขอะไรนะผมก็เลยคิดว่าผมจะใช้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเช็คอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะเรียกพี่เขามาสลับถ้ามันไม่ work นะ ผมใช้ไขควงเช็คไฟเช็คละมันจะมีตัวนี้ เนี่ยแถวเนี้ย15 แอมป์ทั้งแถวเลย ปัญหาคือเราไม่รู้อะไรเดี๋ยวขอใช้สักตัวหนึ่งนะ15 แอมป์ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็ได้ นะหรือว่าจะตัวนี้ก็ได้ขอให้เป็น15 แอมป์ นะแล้วก็ฟิวส์ตัวที่บิดกุญแจก็จะเป็นตัวนี้ นี่ผมพิมพ์ให้ดูนะตัวนี้นะ ผมกดนะ กด1กด2ไฟติดเห็นไหมกดอีกทีดับเนี่ย เดี๋ยวผมจะดึงฟิวส์มาให้ดูก่อน ฟิวส์เขาเป็นฟิวส์แบบนี้ฟิวส์ขาสั้น ร้านผมจะเรียกฟิวส์แบบนี้ว่าฟิวส์โตโยต้ามันน่าจะเป็นมินิ2มั้งมินิ1มินิ2อะไรเนี่ยผมไม่ค่อยแม่นรุ่นเอาเป็นว่าฟิวส์หน้าตาแบบเนี้ย นะ แต่ว่าตัวอันนี้มันเป็นฟิวส์ขายาว แต่ว่ามันใช้แทนกันได้ฟิวส์ขายาว เสียบขาสั้นได้แต่ฟิวส์ขาสั้นเสียบเสื้อฟิวส์ขายาวไม่ได้นะ ฟิวส์ขายาวเงี้ยเสียบได้เห็นไหมตัวที่เราดึงออกผมจะเอาสีแดงเข้าแล้วก็สีเหลือง นะผมขอเป็นตัวนี้แล้วกัน นี่ ดึงออกครับ แล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าไป นะฮะส่วนสีดำเนี่ยลงกาวนะเดี๋ยวเราหาตรงที่เป็นเหล็กไขลงกาวเอาผมเห็นอยู่ข้างในแต่ไขยากเดี๋ยวผมหาก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาชี้เป้าให้ดูนะว่าจะเข้าตรงไหนนะเวลามุดอยู่ตั้งนาน ดึงฝามันออกได้นะครับดึงฝามาแล้วก็อันนี้ปลั๊กของปุ่มสตาร์ทนะดึงออกได้นะนี่ผมจะไขน็อตตัวนี้ออก มันยึดกับเหล็กอยู่ แต่ว่าผมไม่ได้เอาสายกาวเข้าตรงนี้นะผมจะเข้า คู่เหล็กเลยคู่เหล็กข้างหลัง นี่ข้างหลังมันขามันเป็นเหล็ก คลายหน่อย คลายอีกคลายอีก เดี๋ยวนะ คลายออกมาเลยดีกว่า เอ้ยตัวนี้ก็ได้นะจริงๆตัวนี้ก็ได้แต่ตัวนี้จะไขยากหน่อย โอเคน่าจะได้อยู่ เอาขามันลองไปข้างใน ผมอยากให้มันแนบเหล็กตรงๆเลยผมไม่อยากให้มันมาอยู่กับไอตัวน็อต นี่เห็นไหม นะแนบเหล็กเข้าไปเลย ไขน็อตคืนครับ ทีนี้ผมอยากจะเทสกล้องก่อนว่ามันติดไหมนะ อึ๊บ ผมทำงี้ ผมเอาสวิตช์เขาออกมาเลย เดี๋ยวอันนี้จะไปทำความสะอาดให้พี่เขาหน่อยเอาสวิตช์ออกมาก่อน เนี่ยผมเอาสวิตช์ออกมาก่อน บีบแล้วก็ดันขึ้นนะ ได้ละ ผมมาปลั๊กเสียบกล้องแล้วนะ ลองดูนะลองออนกุญแจดูก่อน ติดแล้วไฟมาแล้วดังติ้งแล้ว นี่ออนกุญแจแล้ว พี่อินสวัสดีครับโอเคใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราเก็บสายกันก่อน ปิดดับกุญแจนะ เสร็จแล้วผมเอา อันนี้ไปเช็ดให้พี่เขาหน่อยมันเลอะ ชิ้นเนี้ย ฝุ่นมันเยอะ ทำความสะอาดหน่อยพี่ฝุ่นทั้งนั้นเลย มันไม่มีใครเอามาเช็ดหรอกพี่ชิ้นเนี้ย มีแต่ช่างเนี่ยที่แกะออกมาดูอะ ไม่มี user คนไหนเขาบ้าถอดออกมาหรอก เขาจะดึงเขายังไม่กล้าดึงเลย
ผมยังไม่กล้าดึงเลยดึงยังไงอะไรยังไงเราไปดึง หักเลยยุ่งอีก
เนี่ยแต่ข้างนอกมันสวยอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาเมมใส่ก่อนนะช่องใส่เมมเขาอยู่ตรงนี้ ดึงปลั๊กเขาออกก่อน เมมนะครับ แนะนำเป็นคลาสสิกนะ ช้ากว่านี้กล้องมันชอบเอ๋อ นี่นะครับ ช่องเขาอยู่นี่ โอเคนะหน้ากล้องอย่าลืมนะครับแกะ ฟิล์มออกด้วย ตอนนี้ผมเอา ใช้โทรศัพท์ Android นะ เดี๋ยวผมจะเอาต่อกันนะอ่ะเสียบปลั๊กคืนครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เสียบปลั๊กให้มันทำงาน เห็นไหม เดี๋ยวนะ ออนกุญแจก่อน เสร็จแล้ว เรามาดูตรงนี้ ผมใช้ Android นะ DVR N3 นะครับ ตกลง อันนี้เพิ่งจะโหลดมาเมื่อกี้เลย ต่อ Wi-Fi กับตัวกล้องก่อน กด Wi-Fi ค้างไว้ นะ ดูซิว่ามีชื่อไหม นี่มาละ รหัส1ถึง90นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ เชื่อมต่อ โอเคมาละ เขาจะถามว่ายังจะต่อไหมไม่มีเน็ตนะ เดี๋ยวมันจะมีคำถามขึ้นมานะครับ เราก็เลือกว่าตรวจเราก็เลือกว่าต่อไว้นะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมรักษาการเชื่อมต่อไหมกับเนี่ยเลิกเชื่อมต่อไหม อินเทอร์เน็ตอาจไม่พร้อมใช้งานเพราะว่า Wi-Fi นี้มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราเลือกเป็นรักษาการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่แอปนะครับ DVR N3 นะ เดี๋ยวมันจะมีชื่อขึ้นมา มีไหมไม่มีลองกดเชื่อมต่อเลย ยืนยัน ขณะใช้แอปนะ ต่อไปเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยมันต่อแล้ว กลับมาที่แอปนะครับ นี่ชื่อมันขึ้นมานี่แล้วเห็นไหมกดเข้าเครื่อง นี่เห็นไหมกล้อง นี่นะ เห็นภาพไหม นี่นะ ที่ผมจะต่อ Wi-Fi ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ติดกล้องนะ เราจะได้รู้ว่ามุมกล้องเป็นแบบไหนนะ แต่ว่า format เครื่องก่อน format card ก่อน นี่ครับ กดเฟือง ล้างข้อมูล ยืนยัน โซนเวลา วิดีโอ timelapse บันทึกภาพปิด คืนค่าโรงงานปัจจุบันความถี่ Parking Mode บันทึกขณะจอดนะ Parking Mode เปิดไว้นะ โอเค น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำการติดกล้องก่อนนะครับ เรากลับมาดูนะ ว่า ภาพเป็นยังไงนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอากล้องขึ้นมาติดนะครับ นี่นะ ตอนนี้ภาพมันเป็นอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ หามุมวางกล้องก่อน โอเคนะครับ อันนี้คือมุมกล้องนะ นี่นะอ่ะผมให้ดูนะ เห็นไหม อันนี้คือกล้องที่เราถ่ายวิดีโอไว้เห็นไหม นี่นะ อันนี้โทรศัพท์อีกเครื่องที่ต่อกล้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะติดที่หน้ารถนะครับ นี่นะอ่ะผมถ่ายให้ดูก่อนนี่ หน้ารถเป็นแบบนี้ เห็นไหมนี่กระจกอะไรอย่างนี้เห็นไหม ผมจะติดไว้ตรงนี้ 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 นี่นะ เราทาบเข้าไปก่อน นี่ โอเคไหมเราดูที่กล้องก่อนนะครับ ว่ามุมมันได้ไหม ตอนนี้มันเหมือนจะไม่ชัดเพราะว่ากระจกเป็นฝ้านะครับ อากาศมันเย็นนะฝนตก โอเคนี่ประมาณนี้ ปึ๊บ เนี่ยกระจกเป็นฝ้า โอเคเนาะประมาณนี้เราติดไว้หลังกระจกนี่ นะ อ่ะ ได้ที่ปุ๊บเราลอกกาวเลย ลอกกาวแปะเลย ปึ๊บ ติดสูงมากก็ไม่ดีนะผมติดไว้กลางๆหน่อย โอเคระยะนี้ได้อยู่ ปึ๊บ อันนี้ เนี่ยเห็นไหมผมพยายามให้มันเห็นหน้าที่ปัดน้ำฝนรถ ผมจะติดให้มันเห็นขอบล่างหน่อยเพราะว่าเวลาเราใช้เราจะได้เขาเวลาคนเขาเห็นภาพเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยหน้ารถเราอยู่ตรงนี้นะไอ้คันหน้ามันเบียดใกล้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ย นี่นะครับเห็นไหม โอเคเนาะ